เพื่อนมันพยายามจะมาเคลมหนูอะค่ะ เรียนปอโทอะค่ะ เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับหนูเลย
รูปร่างหน้าตาเป็นไงก่อน
คล้ายๆดีเจอาร์ตค่ะ
อุ้ยชั่วโอ้ยเอาหน้าทรงนี้น่าจะจิตจิตไม่ปกติอื่น
สิบสิบสิบ
นิสัยเขาค่อนข้างมีมากมั่นใจในตัวเองแล้วชอบคิดว่าตัวเองหล่ออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ แอคแอคเหรอ
ไออาร์ตเลย
เวลามันนั่งใกล้นั่งเรียนเงี้ยมันก็เท้ามาเขี่ยหนูอะพี่มาชนหนูเงี้ยก็แบบฟอร์มเอามือมาแตะขาแล้วแบบเอ้ยขอโทษนะแล้วแม่งลูบขึ้นพี่หนูฟุบนอนอย่างเงี้ยก็จะแบบเอามือมาลูบหัวแบบเป็นอะไร
อ่า
ไอ้กาย
หรออะไร
มันมีผู้ชายแบบนี้จริงๆร่างมากแล้วคิดว่าแบบเดินมาแล้วแบบพังสปอตไลท์ส่งแบบผู้หญิงเขานอนงีบหลับอยู่
แล้วลูกผัว
มึงเป็นพระเอกไปแบบโอ้ยยายตัวน้อย
ลูกหัว ลูกหัว
เออแล้ว
เจมส์จิอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นอะคือวันเสาร์เนี้ยหนูมีทริปไปทะเลกับเพื่อนในกลุ่มคือหนู
เอาล่ะ ทะเลแล้ว
จะเอาตัวรอดจากมันยังไงดีพี่
คนประเภทไอ้ไก่อ่ะมันเป็นคนหลงตัวเองคนที่มันจะไม่ชอบเลยคือคนที่ทำให้มันอับอายไอ้ไก่เคยดูจันทร์ทอกโลกอ่ะมึงโคตรหน้าเหมือนไอ้อาร์ตเลย ทุกครั้งที่เจอมันเรียกไอ้อาร์ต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 อย่างเงี้ยเชื่อเถอะมันอายไม่มีใครอยากหน้าเหมือนไอ้อาร์ต
ไออาร์ตไออาร์ตไอ อาร์ตไออาร์ต
พอพอเสียงเงียบมีสักคนบอกโยกป้องตีน
ล่าสุดที่คุณบอกผมเป็นนิ้วโป้งตีนเนี่ยคือคุณพูดทุกวันทุกวันเนี่ยน้องๆเขาซึมซับเข้าไปแต่งตัวฮิปฮอปเลยนะเดินโยกตัวมาเลยป้าป้าป้า
ปังปังปัง
เข้ามาหน้าผมโยกโป้งตีน
ความเสน่หาจะหายไป
เผลอๆมัน cancel ทริปทะเล
น่าจะทำไม่ทันแล้วพี่เพราะว่าเสาร์เนี่ยก็คือเจอกันเลย
ก็ทำที่นั่น
เราก็แกล้งอีกก็ได้กินเหล้าแล้วเมาแล้วเผลอพลั้งไปทำให้เพื่อนล้อไม่ใช่เมาแล้วอินี่เมาจริงไม่รู้เรื่องไปนอนไกล
ตอนนี้คุณคบกับเขาแล้วพี่
ๆตอนนี้คบกับมันแล้วแล้วมันหลงตัวเองมากเลยอ่ะจะเลิกดีป่ะพี่
พุธทอล์คพุธโทร อย่าลืมโทรนะ